ตอนเช้ายังคงข้าวชวนปกติ เพื่อออกกำลังกาย โดยภาวะอากาศปิดวันนี้นี่ตีหกครึ่ง หัวรุ่งแล้วยังไม่ระว่าง ฉะนั้นถ้าเราไปตามล่าหาเห็ดเม็ด คงจะเล่ยากเนื่องจากโบกข้าวตายรมไม้มันจะมืดกว่านี้อีก เลยถือโอกาส ตัดสะตอ เพื่อเอาไปเป็นอาหารสัตว์ เป้าหมายอีกส่วนหนึ่งที่แกว้งไว้ก็คือ ตัดแต่งต้นสะตอ ที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยให้แตกยอดใหม่เสมอ ปกติบริเวณปลายยอดของเขาจะเป็นแหล่งอาหารที่อยู่ของเพลี้ยในธรรมชาติ เมื่อเพลี้ยเองแล้วการผสมพันธุ์บินขึ้นสู่ท้องฟ้า ลมพัดขึ้นสูงแต่ใด ก็เวียนลบมากลายเป็นอาหารของนกเอ็นกินรัง ซึ่งเราเองก็มีผลได้ผลเสีย กับสัตว์เหล่านี้ เลยถือว่าเป็นการช่วยแบ่งปันและช่วยสร้างแรงงาน ให้กับเขาเยอะๆ พอเอ็นดูลูกนกที่ออกแต่ละสัปดาห์ ได้มีโอกาส มีแรงงานที่กินเพียงพอ นอกจากแมลงอื่นที่อยู่ในพื้นที่ตามยอดไม้ เมื่อม่านตาเริ่มปรับสภาพได้ นี่คือดอกแรกของวันนี้ถือว่าใหญ่โตเลย นี่คือความสมบูรณ์ เป็นตัวชี้วัดเอ็นว่าเมื่อเราปรับปรุงดินดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นตัวพิสูจน์เอ็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของในพื้นที่ โดย ไม่เป็นต้องไปพึ่งพาหมอดินให้มามาคอยเทสดินว่า ได้หรือไม่ได้ กับอีกอย่างก็คือ ยางเสื่อมโทรม ที่คดเคี้ยวถูกทอดทิ้งแล้วเนี่ยเมื่อเขาฟื้นตัวได้ปริมาณน้ำยางเขาก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปล่าทดแทนมา จาก ที่เราตั้งใจทำ นี่แหละจุดที่ว่าไม่เคยมีการขึ้นของเชื้อเห็ด วันนี้เราเริ่มพบปรากฏให้เห็นแล้ว จากอิทธิพลของฝนที่ตกติดต่อหลายวัน ทำให้ปริมาณน้ำในท้องร่องเองกลับเต็มในครั้งนี้ ดอกเม็ดเอง ที่อยู่ติดขอบริมน้ำ ก็ยังคงแทง ดอกเอ็น นี่เราไม่กล้ามาเก็บก็จะเปื่อยยุ่ยเร็วกับความชื้นเราเนี่ย คำว่าสวนอินทรีย์จะพูดได้เต็มปากก็ต่อเมื่อ เราไม่มีการลงทุนอะไรเพิ่มแล้ว แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ ภายในสวน นอกจากดอกเห็ดที่ขึ้นพรมปรับในวันนี้แล้ว ปรากฏว่าบริเวณผิวน้ำเอง ก็มีไข่ ของลูกเขียด ลอยเป็นแพหน้าตา นี่จึงเป็นแหล่งโรงทานที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ ที่ทัดได้การมาจากยุทธในการขยายพันธุ์ โดยอานิสงส์ที่เราดูแลและไม่เอาเปรียบธรรมชาติ ย่อมส่งผลให้ธรรมชาติเองก็คืนกำไรไม่ว่าเป็นเห็ดเหม็ด น้ำผึ้งหรือรังนกเอ็น ของเหล่านี้คือของที่เกิดขึ้นเอง ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้ แกเราดูแลดีและไม่ไม่เอาเปรียบ คนที่เข้าใจธรรมะ ย่อมเข้าใจธรรมชาติได้ดี เพราะธรรมชาติจะสอนให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติไง ให้เราเอง สบายใจและได้รับผลประโยชน์แบบเรา สมบูรณ์จริงๆครับวันนี้ถือว่าดอกเห็ด เมื่อเทียบเห็ดเหม็ดกับของคนอื่นแล้วของเราถือว่า เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก ไปเล่าให้ใครฟัง ว่าเก็บเห็ดเหม็ดในสวนยางเพื่อนเขาหัวเราะเฮฮาเป็น ป่าประกอบเราเนี่ยจะเป็นตัวชี้นำได้ดี ว่าถ้ารู้จักทำก็มีกิน เก็บผลผลิตเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่มีตีตา ว่าจะลดลงเลยกับประมาณเอ็ดเม็ด นี่แหละดอกเล็กๆที่เราที่จะเก็บในวันถัดไป ที่ค่อยๆแต่งขึ้นมา นี่คือดอกแก่ที่พร้อมที่ขยายพันธุ์ในรุ่นต่อไป นี่ถ้า ทุกทวนที่เราไปทดลอง ทิ้งเชื้อไว้ ถ้าประสบผลสำเร็จหมด ก็ถือว่าต่อไปคงได้ตั้งโรงงานเห็ดเหม็ดกระป๋องขายกับเพื่อนกับกัน จึงจะทำให้สวนยางของเราในอนาคตนั้นมีรายได้ สามารถต่อสู้ กับสวนปาล์ม ได้สบาย ที่เขามันจะคุยให้ฟังว่าแม้แต่ฝนตก ก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋า นี่คุณต้นกาแฟที่ปลูกทิ้งเอาไว้ก็ยังมีเห็ดเหม็ดปรากฏกายเห็น ขี้ยางเองก็ปลอมโรยเก็บใกล้เหมือนกันถ้าคนติด กันยาวๆไปเลย แม้แต่คุณมะพร้าวก็ยังเอื้อเฟื้อด้านตี ให้ดอกเห็ดเหม็ดได้ขึ้น แม้แต่ดงสับปะรดเอง ก็ยังมีดอกโตๆให้ได้พบเห็น นี่เดินแป๊บเดียวได้เกือบถึงตั้งแล้ว เสียดายโผไม่อยู่แล้วพอโผจบกินหมาก นี่เป็นแนวคิดของโผ เราแค่ผู้เอามาตะลง ไปบัดดู ปรากฏว่าได้ผล จนเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ ข้อจำกัดของเห็ดเหม็ดก็คือจะมีกินเยอะช่วงหน้าฝน ฉะนั้นตอนนี้เกิดแนวคิดว่าจะถนอมอาหารยังไง จะทำเป็นเอง หรือว่าเป็นแบบดอง เหมือนหน่อไม้ เพื่อให้เห็ดเหม็ดตัวเนี้ยสามารถ เก็บคุณสมบัติดีของเขา กินได้ทั้งปี เพื่อรองรับกับทุกสวน ที่เราเชื่อไปปล่อยไว้ถ้าเขาออกรวมกันจำนวนมาก จะได้สามารถ พลิกโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นเป็นอาชีพ เสริมขึ้นมา หารายได้กับครอบครัวโตเรา ใครมีความคิดดีๆในการถนอมอาหาร หรือว่ามีเมนูเกี่ยวกับการทำเห็ดเหม็ดกินอร่อยๆ แนะนำมาได้ พอเราจะลองทำกินเลย แต่จะต้องผลตอบรับไปให้ตัน ว่าอร่อยจริงหรือไม่ ที่ตันแนะนำมา นี่ถือว่าเยอะจริงๆครับ น่าจะเต็มตั้งวันนี้